งานวิจัยเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วมโดยใช้แนวคิดเฟมินิสต์ ในการพัฒนาสิทธิผู้หญิงชนเผ่าพื้นเมืองเรื่องการเข้าถึงสิทธิบนทรัพยากรเกิดขึ้นเนื่องจากสถานการณ์ เรื่องสิทธิการเข้าถึงทรัพยากรที่ถูกจำกัดมากขึ้นไม่ว่าจะเกิดจากนโยบายจากภาครัฐ การลุกล้ำเข้ามาทำธุรกิจของภาคธุรกิจรวมถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้หญิงชนเผ่าพื้นเมืองเผชิญปัญหาอย่างซับซ้อนเราจึงมีความพยายามอย่างยิ่งที่จะสร้างความร่วมไม้ร่วมมือกับชุมชนที่ได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นผลกระทบจากภาวะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมผลกระทบจากโครงการพัฒนาจากภาครัฐที่ไม่รับฟังเสียงของประชาชนอย่างเท่าเทียมรวมถึงสถานการณ์เรื่องของการเข้ามาของภาคธุรกิจที่เข้ามาทำธุรกิจในแผ่นดินในชุมชนชนเผ่าพื้นเมืองอย่างเช่นการทำเหมืองแร่สิ่งเหล่านี้นะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้า เราไม่ให้ความสำคัญนะคะกับการมีส่วนร่วมของชุมชนชนเผ่าพื้นเมืองในการที่จะปกป้องทรัพยากรนะคะและส่งเสียงเพื่อที่จะให้นะคะ สิทธิในการเข้าถึงทรัพยากรของชุมชนนั้นเป็นไปได้อยู่นะคะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่รัฐมีนโยบายอย่างเช่นกฎหมายอุทยานกฎหมายป่าสงวนแห่งชาตินโยบายทวงคืนผืนป่าเราจะเห็นว่านโยบายเหล่านี้นะคะเข้าไปจำกัดสิทธิชุมชนสิทธิผู้หญิงในการเข้าถึงทรัพยากรการทำเหมืองแร่การมีโครงการผันน้ำอย่างเช่นในแม่น้ำยวมนะคะสิ่งเหล่านี้จะเข้ามาไม่ใช่เพียงแต่กระทบนะคะความอุดมสมบูรณ์โดยทางธรรมชาตินะคะแต่ยังรวมถึงการส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตนะคะซึ่งเชื่อมโยงกับปากท้องนะคะและการดำรงอยู่ของชุมชนชนเผ่าพื้นเมือง
สำหรับพื้นที่หมู่บ้านที่ยาเพยนะคะ ตอนนี้เราก็เผชิญกับปัญหาด้านทรัพยากรสิ่งแวดล้อมนะคะ ปกติแล้วเนี่ยสมัยก่อนเราก็ใช้พื้นที่แบบไม่ได้กังวลอะไรแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่หลังจากที่มีกฎหมายนโยบายเข้ามามี พื้นที่ป่าอนุรักษ์เข้ามาอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้การทำงานการทำอาชีพ หรือว่าการทำไร่หมุนเวียนนะคะ มันได้ไม่เหมือนเดิมได้น้อยลง แล้วก็มีการที่กำหนดระยะเวลาในการเผาไร่เผาสวนอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้ชาวบ้านเนี่ย ข้าวขึ้นไม่สวยแล้วก็พริกก็ไม่ได้ผลผลิตที่ดีตามที่สมควรค่ะก็เลยทำให้รายได้มีน้อยลง แล้วก็ทำให้เกิดความยากจนในชุมชนมากขึ้นค่ะ
ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายเราก็อยู่ทำไร่ทำสวนมาเราต้องใช้ดิน หรือว่าเราต้องเข้าป่าหาของกิน ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเงิน แต่ป่าก็สามารถที่จะให้ชีวิตแก่เราได้ เราไปหาของป่ากิน เราใช้น้ำจากภูเขา เราไม่จำเป็นต้องซื้อน้ำจากในเมือง เพราะว่า เรามีทุกอย่างในหมู่บ้านของเราแล้ว ถ้าวันหนึ่งเราไม่อยู่แล้วลูกหลานของเราก็ยังคงที่จะสามารถอยู่ตรงนี้ได้ แล้วก็ ถ้าไม่มีที่ตรงนี้ให้เขาอยู่ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหน มันสำคัญต่อเรามากจริงๆค่ะ
เราอยากเห็นอนาคตของลูกหลานของเราเอง ได้มีอนาคตที่เหมือนที่เรามีอยู่ตรงนี้มีน้ำอากาศและแร่ธาตุของเรามีประโยชน์กับเรามากค่ะ เพราะว่า เราใช้ชีวิตบนป่าบนเขา มาตั้งแต่เกิดค่ะ และเราไม่อยากให้ลูกหลานของเราสูญเสีย สิ่งที่เรามีอยู่ในวันนี้ค่ะ เพราะทรัพยากรเป็นสิทธิ์ของเราผู้หญิงชนเผ่าพื้นเมือง
งานวิจัยที่จะทำกับผู้หญิงนะคะก็เป็นความรู้เนื้อหาที่มาจากประสบการณ์ของผู้หญิงในชุมชนนะคะประสบการณ์ที่เขาพบเจอมาแล้วก็สิ่งที่เขาเล่าเรื่องราวออกมาเพื่อที่จะส่งเสียงออกมาแล้วก็บันทึกเป็นชุดข้อมูลให้กับชุมชนของตัวเองพอได้ข้อมูลชุดนี้หรือว่าวิจัยชุดนี้มันก็จะสามารถพัฒนาศักยภาพผู้หญิงได้แล้วก็สามารถจะนำไป ใช้เป็นหลักฐานหรือว่าใช้เป็นข้อมูลชุมชนได้ในการจะต่อสู้เพื่อชุมชนของตัวเองต่อไปแล้วก็ผู้หญิงก็จะรู้จักชุมชนของตัวเองมากขึ้นรู้มากขึ้นว่าผลกระทบที่เขาได้คือได้รับโดยตรงคืออะไรแล้วก็รู้ว่าชุมชนของตัวเองมีจุดไหนบ้างที่ไหนบ้างแล้วก็ใช้ประโยชน์จากมันยังไงแล้วก็อนาคตที่จะทำให้มันมีต่อไปได้ให้กับลูกหลานเนี่ยจะต้องทำยังไงแล้วก็ ลูกหลานต่อไปจะได้อยู่ในพื้นที่ต่อไปได้เนี่ยค่ะก็คือข้อมูลชุดนี้จะเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็สามารถทำให้ คนในชุมชนได้รับประโยชน์ทุกคนค่ะ
สิทธิในการเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นน้ำอากาศที่สะอาด ดินป่าไม้ที่เป็นแหล่งอาหารไม่ว่าจะเป็นพืชเป็นสัตว์นะคะถูกจำกัด ไม่ว่าจะมาจากนโยบายของภาครัฐการเข้ามาของภาคธุรกิจรวมถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศส่งผลกระทบต่อชุมชนชนเผ่าพื้นเมืองซึ่ง ตั้งอยู่และดูแลทรัพยากรเหล่านี้นะคะดังนั้นการที่จะมีโครงการใดๆ เข้ามาในชุมชนนะคะจะต้องรับฟังเสียงความต้องการนะคะของเจ้าของพื้นที่นี้นั่นก็คือชนเผ่าพื้นเมืองนะคะและเมื่อผู้หญิงชนเผ่าพื้นเมืองและเยาวชนร่วมกันนะคะ เก็บข้อมูลศึกษาสถานการณ์รวมทั้งผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะคะนั่นหมายความว่าเขากำลังมีส่วนร่วมในการที่จะบอกว่าชุมชนชนเผ่าพื้นเมืองต้องการอะไรและเมื่อนั้นนะคะรัฐจำเป็นจะต้องฟังเสียงงานวิจัยเหล่านี้นะคะจะทำให้เรานะคะเข้าใจสถานการณ์ของผู้หญิงนะคะและรับฟังเสียงของผู้หญิงและเยาวชนชนเผ่าพื้นเมืองซึ่งเป็นเจ้าของทรัพยากรและเขามีสิทธิอย่างเท่าเทียมกันกับทุกคนในสังคมไทยค่ะ